สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่นเกม เอิ่ม อะไรนะเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ยเหลือเยอะอยู่นะ โอเค ผู้หญิงทำได้ อย่างไร มาเลย ไปไป โอ้ my god เมื่อไหร่จะถึงตาผมเนี่ย เอ๊ะ อ้าว ตาย เอาแล้ว พอแล้ว เหลือ สี่ คน เอาแล้วตาเอ้ย อ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นคนมา มา มาเลย ต่อไปต้องตามผมแน่เลย อ่ะเหลือสองคน สุดท้าย ผมกับเขา มาเลย อุ้ย เขาจะมาใกล้แล้ว อืม โอเค ผมทำได้ ผมทำได้ทุกคน โอ้ เย่ โอ้เย่ โอ้เย่ ข้าอยากเล่น ตอนนี้ผมชอบ อือหือโคตรเท่ ว้า วิ่งตรงตาย เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ผมอีกห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวนะนับผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน ห้าคน โย่ โย่เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เจ็ดกำมัม อือหือ เหลือสามคน สามคน ผมเรียกว่านิพพานนี่หนูผมพูด พูดไม่ขาดคำ สามคนสุดท้าย เดี๋ยวผมกิน เดี๋ยวผม กินก่อนนะครับทุกคน อะไรวะ ไปทุกคน มา มาถึงก็มีคนตาย อือสองคนละ สามคน สี่คน เห็นคนหนึ่งตรงนู้นต้นไม้ อีกแล้วสองคน โอ้โห ตัวแตก สำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย ผมเล่นตานี้เสร็จ ผมก็ปิดคลิปเลยนะ เอ้ยเร็วเร็ว ด่านนี้มาเซียนเลยด่านนี้ กว้างดี กว้างดี หนึ่งคนที่ตาย อืม โอเค จบคลิป ได้เลย เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกนะครับ พอผมว่าง วันนี้พรุ่งนี้วันพุธ ผมต้องไปเรียนนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย